มายก็รู้สึกว่า Poem ต้องเป็นหนึ่งในชุดเจ้าสาวของมายที่มายเลือก
สวัสดีครับน้องมายเป็นไงบ้างชุดวันนี้เป็น
สวัสดีค่ะพี่ชอน
Final Fitting แล้ว คือพี่แบบไปคิดแบบอยู่นานมากนะว่า
<laughs>
มันจะเป็นยังไงดีเพราะว่าน้องมายเป็นคนที่มี character ก็ชัดเจนมากๆคนหนึ่งมีความสดใสไงแต่มายก็บอกว่าอยากได้ชุดที่มีความเท่
ค่ะ อ่า
แน่นอนว่ามันก็จะไม่ได้เป็นเจ้าสาวแบบที่เป็นเจ้าสาว Poem ที่สาวหวานนะมายเป็นคนที่
ค่ะ
มีเป็น signature style ของเขาอะเขามี twist ความเท่เข้าไปแล้วชุดที่พี่ออกแบบให้วันเนี้ยมันก็มีความเป็นอ่ะแน่นอนมันมีความเป็น corset signature ของแบรนด์ Poem ใช่ไหมแล้วพี่คิดว่าในความน่ารักของมายอ่ะมันก็มีความหวานอยู่พี่ก็เลยอยากทำยังไงให้มันมีความผ้าที่จับ
ค่ะ
drape ที่มันดูเป็นผู้หญิงน้องมายคิดว่ายังไงบ้างอันไหนขอความคิดเห็นหน่อย
คือได้ตั้งแต่ร่างสเก็ตจากพี่ชอนมา แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า คือมัน perfect มันไม่มีที่ติอย่างที่พี่ชอนพูดมันไม่ได้เป็นสาวที่มันดูหวานมาก แต่มันยังมีเหมือนความซ่อนความเท่ความขมวดความเท่หรือว่าความที่เป็นตัวของตัวไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมี signature ของ Poem ที่เป็นคอเซ็ตอยู่ซึ่งไม้ชอบมาก
อ่า
แล้วคือมันเป็นเทคนิคที่พี่ชอนบอกว่า การที่จะทำคอเซ็ตแล้วแบบใส่ผ้า drape อย่างเงี้ยที่เป็นชิ้นเดียวแล้วให้มันดูแบบมันเหมือนมันไม่โป๊เกินไปคือการไล่ ombre ของตัวคอเซ็ตข้างใน
ตัวซับในที่จริงมันก็มีซ่อนเทคนิคอยู่ที่มันก็อาจจะมองไม่เห็นนะแต่มันก็จะช่วยทำให้รอยของชุดซับในที่มันเป็น bodysuit มันหายไป
ใช่ ค่ะ ดูเนียนขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นชุดที่แบบมัน detail เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมายให้โจทย์พี่ชอนไปคือมายชอบอะไรที่มันเป็นแบบเป็น
อืม
drape เป็นผ้าคือมายก็จะมี reference ให้พี่ชอนไป
อืม
ดูว่าชอบอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วพี่ชอนก็คือทำได้เกิน ref ไปมา
<laughs> ต้องบอกว่ายินดีกับน้องมายด้วยเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเรารู้จักกันมานานมากเกิน10 ปีเนาะเราดีใจที่วันหนึ่งเราได้เห็น
ก ขอบคุณมาก นานมากเกินค่ะ
วันสำคัญของน้องมายแล้วน้องมายก็ยัง
ค่ะ
ให้ความไว้วางใจกับพี่อ่ะมันเป็น ความภาคภูมิใจในวิชาชีพของพี่
คือมันเป็นอะไรที่เป็นความฝันของมายมาตั้งแต่คือแบรนด์
พูดอย่างนี้
Poem อะทุกคนก็ต้องรู้จักเจ้าสาวทุกคนที่แต่งงานอะก็คืออยากใส่ Poem อยู่แล้วรวมถึงตัวมายเองด้วยอะ
อืม